ตอนนี้กำลังขับรถออกจากเขตพาเนลค่ะกำลังจะขับรถไปตามถนนเรียกว่าบ e ชบ h ชโรดเพื่อที่จะไปซื้อของที่ร้านเอเชียซื้อพลไม่จะพี่น้องกระเกไกจานีคิดว่าไกฮอร์หล้กอะเจ๊คิฟต i ๊กเยังไงอ๋อ o อ clothes, it's okay. We, we don't need to buy no. it. We can keep it. Mm, okay. You know, Gia, we need to go to the house. We need to go to building that one? The bow, bow one. Yeah, that's the old railway station. Oh! It's, it's not for the man, not for สถาน,นีเก่าของรถไฟพี่น้องสถานีเก่าคนใหญ่แล้วคนใหญ่ดีอืมเดี๋ยวโอเ a โครสจริงๆน้องพ่อพันพี่จันอันนี้ยังฟอร์เซลก็ย oh, ังฟอร์เซลแล้วมาปิดไปตาบอกว่าปิดนะอ๋อออเป e นอ o ไรปิดล้วพนะยะพี่น้อง น้องจ้าร้านนั้นปิดไปแล้วตุ้ยยังเขาต้องไปร้านไหมมาจะไปชอกีงกันนี่ในเมืองจ้ะเขาอยู่ในเมืองเนาะโอ้ไปเมืองตอ้ยไปยังอ่าโอเโอเคจีเจนเทิร์นแบ็คคลิปคลิปโกเองแฮนซีเด้อคลิปโอเวอร์เดย์ยแค่นโกเด้เนี่ยแคนแคนโกแฮมเอาโอเวอร์เดย์แคนโอเวอร์เดย์อ้ย้ร สปาเลเวนิวก uh, ็เอาโฮมไหมก็โฮมนนี่คืออน่งนะสปาเอลินาสปาอินาอืมสปาอนา้องที่กจะเลีนคอนเสิร์ตพี่น้องจ้ะตึกสปาอลีนาอันนี้้างน้านันเ่สปาอา this is i took 10 20, so. okay so look at the building oh my friend look at the building beautiful building apartment building <laughs> so big you know among an going apartment condominium oh, i think i think that, that. ก็ e ปิ a h e n n n o n i o พี่น้องจาขาเชิญชมตึกนี่แหละตึกงานนี่แะทั้งสองฝั่งทางคุณน่ะตึกลายคักไมตึกสูงสูง้องการในสื่อสีเศร้าด้วพี่น้องต้องการใส่ชีวิตอยู่ในเมือง เชิญเลยค่ะมันสยมีแบบบกันนี่นแบบเนาะระเบียงน,น้อยๆแต่ละห้องพิโก็อีคพิโกอีนพิกโกอีน,กกอนค่ะการการจะเสียงย่อมเนาะนอนนอนนอน้อสงอย่างนีโอเควีแคนโกโอเคค่ะ okay, no, ทางนี้ก็เป็นทะเลจ้ะพี่น้องจ้ะเขาไปไปทางนี้อีกอ่ะ เวนัสซิตี้อะจ้ะควีนสตรีทแล้วก็ไปสกายทาวเวอร์ปละตึกตึกตึกบิ๊กบิ้ง หลายได้จ้าที่รับชมจ้าพาพี่น้องนางรถเลาะนางรถชมวิวบรรยากาศตั้งทองกันนแล้วก็ตึกอาคาร<ม>บานเรื่อนในเมืองออแลนจากพี่น้องฝากกดไลค์กดเช็์เป็นกำลังใจในเดาอจ้ากดติดตามในในเด้อจ้าชีวิตในนิวซีแลนด์เทศนิวซีแลนด์จาพี่น้องโอเคขอเชิญชมต่อนะคะนี่จ้ะไปะข่อไปกันจะเป็นทะเลเนาะ nó phơi không có đi. Do có want to go, no, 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 no. go. go to the. I ate. Eh, go to and safe. Yeah, fed and safe. Fed and safe, fed and, oh, fed and, safe. Kind of and safe. Yeah, I would like to buy. Nice. Okay, yes. Yeah.